ครับกับสวัสดีพี่น้อง FC ของเซียนนาดีนะครับเด้อครับเมื่อนี้นะครับ เซียนนาดีก็จะมาตามตัวเลขนะครับลาวพัฒนานะครับปู่578นะครับ ครับตัวเลข ลาวพัฒนาปู่578นะครับปู่ เปลี่ยนตัวเลขเด้อพี่น้อง FC เด้อครับ ปู่เปลี่ยนตัวเลขแล้วนะครับเพราะว่า ปู่เข้าใจว่าเลขออกวันอังคารนะครับ ปู่เลยมาคำนวณใหม่นะครับตัวเลขเลยเปลี่ยนนะครับเซียนนาดีก็ อัดคลิปไว้แล้วก็เลยบ่ลงนะครับคลิปตัวเลขชุดเก่านะครับชุดแรกนะครับบ่แม่นชุดเก่าครับชุดแรก โดยเฉพาะเลขเบิ้ลนะครับปู่เปลี่ยนนะครับ ครับรอบนี้นะครับ สิมาตัวใดนะครับพี่น้อง FC เฮามาติดตามไปนำกันครับพี่น้อง FC ตัวเลขของปู่เปลี่ยนแล้วนะครับลาวพัฒนานะครับปู่578นะครับ ปู่เข้าใจว่าเลขออกวันที่2นะครับ3 มกราคมนะครับ เดือน1นะครับเดือนมกราพ.ศ. 2567นะครับ ลาวพัฒนา ปู่578นะครับ เอาระวังฉายาปู่ให้ดีนะครับพี่น้อง FC <laughs> ปกติปีใหม่นะครับ เด็กฉายาของปู่มักสิเขานะครับ ครับวิ่งลูดนะครับ เอาเบิ้งเด็กวิ่งก่อนพี่น้อง FC เลขวิ่งเลขลูดของปู่ ครับปู่เปลี่ยนเฉพาะเลขเบิ้ลได้พี่น้อง FC นะครับตัวเลขของปู่เปลี่ยนเฉพาะเลขเบิ้ลนะครับ ครับ วิ่งนะครับ4กับ5นะครับพี่น้อง FC เด่น4นะครับ4กับ5นะครับเด่นที่4ลอง5นะครับ ครับชุดจับคู่นะครับพี่น้อง FC 47นะครับ 48 49 57เอามาสายาปูแล้วนะครับ58นะครับ59นะครับ เลขเบิ้ลนะครับที่แรกปูให้มาก99 33 00นะครับปูได้เปลี่ยนเลขเบิ้ลนะครับ เปลี่ยนตัวเลขเฉพาะเลขเบิ้ลนะครับ22นะครับถามมาเบิ้ลนะครับ44 88ครับพี่น้อง FC ครับปูเพิ่นเน้นให้นะครับมีอยู่4หางนะครับ <coughs> หลัก4นะครับ47 48 49แล้วก็58นะครับถามมาหลัก5เน้น58นะครับ ครับพี่น้อง FC เฮาก็แคปหน้าจอไว้ครับ ครับก็ขอกราบขอบพระคุณปู่578นะครับที่ส่ง ตัวเลขแนวทางนะครับมาให้พี่น้อง FC เฮานะครับได้เอาไปลุ้นไปเสี่ยงกันนะครับพี่น้อง FC ครับรอบนี้ก็ ขอให้ปังๆนะครับพี่น้อง FC เลขปู่นะครับ ครับลาวพัฒนาปู่578งวดประจำวันที่3มกราคม2567นะครับวิ่งรูดนะครับ4กับ5นะครับพี่น้อง FC จับคู่นะครับมี47 48 49นะครับตัวเด่นขีดเส้นใต้สีแดงนะครับ57 58 59นะครับเด่น58นะครับพี่น้อง FC ส่วนเบิ้ลนะครับมี22 44แล้วก็88ครับ ครับทางช่องก็นำเสนอนะครับให้พี่ให้น้องเฮาเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ครับ ส่วนตัวเลขแนวทาง มีเขามีหลุดเด้อพี่น้อง FC ครับเฮาต้องมีสติในการรับชมนะครับ ทางช่องนำมาสู่พี่สู่น้องเบิ่งทุกอาจารย์ทุกสำนักนะครับก็บ่แม่นว่า สิให้ลงทุนทุกอาจารย์ทุกสำนักนะครับพี่น้อง FC แฟนคลับท่านใดนะครับที่ ยกตัวอย่างนะครับเนาะที่เป็นแฟนคลับของปู่578กะ เบิ่งเอานะครับเป็นเกณฑ์นะครับเราไปเทียบสำนักอื่น ถ้าเป็น FC แฟนคลับของพ่อแต้มหรือว่า พ่อแหล่คนนั้นหน้าหรือว่าบ่าวแหลมหรือว่าเซียนนาดีนะครับ หรือว่าเจรังนะครับหรือว่า ลาวอเวียงจันทน์นะครับ หรือว่าของอปากน้ำจังซี่เฮาก็ เบิ่งตัวเลขของเพิ่นไว้นะครับ เบิ่งตัวเลขของเพิ่นไว้เอาไปเทียบไปเคียงเบิ่งเนาะพี่น้อง FC ครับ บ่แม่นว่าให้เล่นทุกตัวทุกตนนะครับเอาวิเคราะห์ สามารถแคปหน้าจอแล้วไปวิเคราะห์เทียบเคียงเบิ่งนะครับพี่น้อง FC ครับถ้าเฮาบ่นำเสนอมาให้พี่น้องเฮาพี่น้องเฮาก็บ่รู้แนวทางคือกันนะครับ ก็เลยต้องนำเสนอให้พี่น้องเฮาทุกอาจารย์ทุกสำนักนะครับพี่น้อง FC บ่ให้จมว่า ลงให้หลายอาจารย์แท้นะครับบ่แม่นนะครับทางช่องก็เป็นผู้ เป็นสื่อเป็นข่าวให้พี่น้องเฮานะครับ เป็นสื่อเป็นข่าวให้พี่น้องเฮา เพื่อเอาไปวิเคราะห์แนวทางเด้อพี่น้อง FC เด้อครับเพื่อเอาไปวิเคราะห์แนวทางนะครับ จะได้ ส่วนเรื่องของที่เขาว่าเขาขึ้นอยู่กับโชควาสนาเฮานะครับ ผู้ใดโชคดีโชควาสนาเฮาก็ เฮงๆปังกันไปนะครับ ครับรอบนี้ก็เซียนนาดีก็บ่มีหยังนะครับก็มีแต่ตัวเลขแนวทางนะครับเดี๋ยวว่างให้พี่น้องเฮา เอาไปพิจารณานะครับพิจารณาทุกสำนักทุกอาจารย์นะครับ ครับรอบนี้จะมีการสรุปโค้งสุดท้ายนำเด้อพี่น้อง FC ครับ มีการสรุปโค้งสุดท้ายพร้อมนะครับ สี่อาจารย์ดังนะครับมาสรุปมื้อนี้เป็นนิมิตหมายอันดีนะครับ ปีใหม่นะครับ ก็เลย ทุกอาจารย์นะครับจะเดินทางไปบ้านพ่อแต้มเนาะครับเนาะเพื่อไปวิเคราะห์แนวทางลาวพัฒนาโค้งสุดท้ายให้พี่น้องเฮานะครับ เดี๋ยวไปรุ่นไปเสี่ยงกันนะครับ ครับทางช่องก็นำเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับบ่ได้สนับสนุนให้เป็นการพนันแต่อย่างใดนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเซียนนาดีก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับขอให้พี่น้องเฮาสุผู้สุคน โชคดีอยู่ดีมีแห้งนะครับมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ